นะอยากตายไหม ฉันอยู่ทางนี้ ปังเลย ทำฉันลื่นเลยนะ เฮ้ย แก ฉันเป็น ผู้คุมนะเว้ย เฮ้ยฉันจะฆ่านายก่อน จะฆ่านายให้ได้ก่อน ทีนี้นาย ก็แล้วนะ ฉันโดนยิง ฉันตายแล้วนะ ฉันเป็นผู้คุมแล้วเลย ฉันเป็นผู้คุม ฉันจะลองศึกษาดู ว่ามันเป็นยังไงไอ้นี่ มาศึกษาดูและมันมีปืนฉีดน้ำด้วยนะมันมีปืนด้วยนะครับทุกคนปืนที่แบบมันเป็นแบบยาสลบอะแต่ผมหนีได้เนี่ย ยาสลบของเขานะครับยาสลบของมันดูดิ แบบ ดูดิ What's this is David โอ้ย ฉันสลบไป สามสิบนาทีเลยเหรอ สามสิบนาทีก็ต้อง สิบห้านาฬิกาสามศูนย์ โหสิบห้านาฬิกาสามศูนย์เลยเหรอนั่น ว้าว นายทำฉันหลับไปจนถึงสิบห้านาฬิกาสามศูนย์เลยนะเนี่ย นายอ่ะ ไม่น่าสีใส่ในฉันเลยโหดีว่ะเก็บไว้ดีกว่า เก็บเรียบร้อย มาไม้กระทาเนี่ย เอ๊ะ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  ฉัน เชื่อเด็กขอดูด้วยแล้วกันนะ